วันคริสต์มาสปีนี้ฉันต้องได้ของขวัญจากซานต้าแน่เลย
ช่วงนี้อากาศแปรปรวนเนาะเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหนาว
อืมนั่นน่ะดิเปลี่ยนบ่อยจนจะไม่สบายอยู่แล้ว
เออ อ่ะดูดิครูมีต้นคริสต์มาสด้วยอ่ะ
หรือว่าครูจะจัดงานวันคริสต์มาสนี่จะแอบแต่งตัวเป็นซานต้าปะเนี่ย
นั่นดิ
เขาว่าไปหาครูกันดีกว่าพึ่ง
ครูทำอะไรอ่ะ
ตกใจหมดไม่เห็นหรือไงว่าฉันทำอะไรอยู่อ่ะ
ก็เห็นครับนี่อย่าบอกนะว่าครูจะเป็นซานต้าแล้วไปแจกของให้เด็กอ่ะ
<laughs> ฉันน่ะไม่ได้ไปแจกของขวัญให้เด็กหรอก
อ้าวหนูก็นึกว่าครูจะไปแจกของขวัญให้เด็กซะอีก
ฉันก็ต้องรอซานต้าเอาของขวัญมาให้สิฉันได้มันตั้งแต่เด็กๆเลยนะ
นี่ครูคิดว่า santa claus มีจริงไหมเนี่ย
นั่นน่ะดิ
นี่พวกเธอ ซุบซิบอะไรกันน่ะแล้วอย่าบอกนะว่าไม่เชื่อที่ฉันพูดน่ะ
โหครูใครจะไปเชื่อ ตั้งแต่หนูเกิดมานะเห็นซานต้าแค่ในหนังเอง
ใช่ครูผมยังไม่เคยเห็นเลยว่าซานต้าจะมีจริงอ่ะ
นี่พวกเธอไม่เชื่อกลับไปเลยแล้วคอยดูนะถ้าซานต้าให้ของขวัญฉันฉันจะถ่ายรูปส่งไปให้พวกเธอดู ไปเลยออกจากบ้านฉันไปเลย
ไปอาร์ตรีบไปดีกว่าก่อนที่เราจะซวย
อะไรกันเด็กพวกนี้มาบอกว่าซานต้าไม่มีจริงจะไม่มีได้ไงเราเห็นมาตั้งแต่เด็กๆ ฉันจัดบ้านไม่รอซานต้ามาดีกว่า
เฮ้ย
ซานต้ามาหาฉันแล้วฉันคิดไว้แล้วซานต้าต้องมา ซานต้าคะวันนี้จะเอาของขวัญอะไรมาให้ฉันเหรอคะ
ซานต้าเหรอ โฮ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  ถ้าอยากได้ของขวัญแล้วก็ต้องทำตามที่ข้าบอก
ฉันต้องทำอะไรบ้างคะบอกมาเลย
สิ่งที่ข้าต้องการคือให้เจ้าไปเอาเชือกมา
นี่จะเชือก
ไปเอาสกอตเทปมาด้วย
สกอตเทป สกอตเทปได้เลยค่ะ นี่จ้ะ
ดีมาก และฉันขอสั่งให้เจ้าเอาเชือกอะพันตัวเอง
อืมได้เลยจ้ะ นี่จ้ะช่วยถือหน่อย
มาได้
เสร็จแล้วจ้ะ
เอาเทปปิดปากตัวเองด้วย มาฉันปิดให้ โฮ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  เจ้าเนี่ยโชคดีนะเนี่ยที่ได้เห็นภารกิจที่ยิ่งใหญ่ของ santa claus มา มานั่งดูตรงนี้
แค่บอกว่าซานต้าไม่มีจริง ทำไมคุณต้องโกรธขนาดนี้ด้วยเนี่ย
ครูแกอาจจะเคยเห็นจริงก็ได้มั้ง
ตั้งแต่เขาเกิดมาจนป่านนี้นะ เขายังไม่เคยเห็นเลยซานต้าเนี่ย
เอาน่ะ ถ้าครูเจอเดี๋ยวแกก็ถ่ายรูปส่งให้เราเองแหละ
ฮะ โทรศัพท์เขาว่า
ลืมไว้ตรงไหนหรือเปล่า
แต่ว่าตอนที่อยู่บ้านครูอะโทรศัพท์เขาก็ยังอยู่นะ หรือว่ามันจะตกอยู่ตรงบ้านครู งั้นพาเขากลับไปหาที่บ้านครูหน่อยนะ
ไปดิ
บ้านนี้มีของมีค่าเยอะเลยนะเนี่ย รวยแล้วเรา
งั้นเข้าไปดูในบ้านครูก่อนดีกว่า เผื่อครูเก็บไว้ให้เขา เฮ้ย อาซานต้ามีจริงเหรอ
ไหน แต่มันแปลกๆนะ ทำไมซานต้าต้องจับครูมัดแบบนั้นนะ เฮ้ย แต่ทำไมดูไปดูมาเหมือนโจรเลยอะ
งั้นแอบดูอยู่ตรงนี้ก่อนละกัน
โอ้ยังมีทีวีกับพัดลมอีกเหรอ
อุ้ยซานต้าจะเปลี่ยนของใหม่ให้บ้านเราเลยเหรอเนี่ยเอาของเก่าไปทิ้งให้เราด้วยใจดีจัง
เอ้ยข้างล่างนี่ก็หมดแล้ว ข้างบนยังมีอะไรอีกไหมอ่ะ
อาร์ตเขาว่าไม่ใช่ซานต้าแล้วอะต้องเป็นโจรแน่ๆเลยอะ
เขาว่าเราไปช่วยครูก่อนดีกว่าพึ่ง ครู ครูเป็นไงบ้างครับเนี่ย
นี่พวกเธอเข้ามาในบ้านฉันได้ไงเนี่ย
เดี๋ยวพวกเราจะหาทางช่วยครูให้ได้เลยนะคะ คุณไม่ต้องกลัวนะ
ช่วยอะไรฉันไม่ได้เป็นอะไรสักหน่อย
ก็โจรมันเป็นคนจับครูมัดไว้อย่างนี้ครับ เดี๋ยวพวกผมช่วยครูเอง
โจรอะไรของพวกเธอนั่นมัน santa claus มันจะมากเกินไปแล้วนะ
โจรในคราบซานต้าดิครู นี่ถ้าครูไม่เชื่อนะ พวกหนูจะพิสูจน์ให้ครูดูเอง
นี่พวกเธอจะทำอะไรอย่านะฉันยังไม่ได้ของขวัญจากซานต้าเลย
ได้ทองมาด้วยเว้ย ป้ายังก็เชื่อสนิทใจเลยว่าเราเป็น santa claus <laughs> จะขนของให้หมดบ้านเลย
เฮ้ยอาร์ตเขามาแล้ว
เฮ้ยอะไรวะเนี่ย อะไรอะไรเนี่ยใครวะเออทำอะไรกันล่ะ
เร็วอาร์ตรีบมา นี่แกกล้าดียังไงมาขโมยของบ้านครู
โอ้โห นี่มันโจรจริงๆเหรอเนี่ย ไม่นะซานต้าของฉัน
จับไปเลยครับคุณตำรวจ
เห็นไหมล่ะครู พวกหนูบอกแล้วว่ามันเป็นโจร
ไม่นะไม่จริงที่ฉันโดนหลอกเหรอเนี่ย
ไม่เป็นไรนะครู ดีนะที่พวกผมมาเจอครูพอดี ไม่งั้นของครูหมดบ้านแน่
ยังไงอ่ะฉันก็ขอบคุณเธอสองคนมากนะ ฉันเข้าบ้านก่อนละ
สงสารครูจัง เฮ้ย โทรศัพท์ ครู โทรศัพท์หนู
นี่นะเหรอ นี่เป็นของขวัญวันคริสต์มาสซานต้าให้ฉันมา
ไม่ใช่นะครูนั่นมันของหนูออกมา
เอาเดี๋ยวรอด้วย
DING DONG DAD.